สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเดี๋ยววันไลฟ์กันนิดนึงนะจากบรรยากาศการแพ็คต้น พันธุ์ทุเรียนรุ่นลงกล่องนะครับ ก็มีน้องสมาชิกของเรา กำลังทำการแพ็คอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวรอมานิดนึงรอนิดนึงนะครับต้องบอกว่าตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นนะ ผมมีโปรโมชั่นนะครับ เดี๋ยวให้กระดาษให้ดูนิดนึงนะครับ โปรโมชั่นนะครับซื้อ4ต้น แถม1ต้นนะครับเป็น ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับสิ่งที่จะได้นะครับ ลงกล่องนะครับรุ่นลงกล่อง ก็จะมีคู่มือให้นะครับมีวิธีการใส่ปุ๋ยพ่นยานะครับแล้วก็วิธีการปลูกทุเรียนนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ไลน์เราตรงนี้แหละนะครับ ก็ต้นแถมนะครับก็จะเป็นรุ่นที่เรากำหนดนะครับว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับ ก็ตรงนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่ากำลังจัดส่งให้กับเพื่อนสมาชิกของเรานะครับ แล้วก็มีน้องกำลังแพ็คกล่องแบบนี้แหละมีน้องกำลังแพ็คกล่องแบบนี้แหละนะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนิดนึงนะกับการบรรยากาศการแพ็คนะครับ ใครที่สนใจนะครับบอกได้เลยนะครับว่าสั่งได้เลยแหละ โปรโมชั่นนี้นี่โอ้กระดาษผมอ่อนมากนะ สามารถสั่งได้เลยนะครับ นี่นะโปรโมชั่น4แถม1ที่เราประกาศไว้นะครับ นี่นะ add ไลน์นี้นะครับ add ไลน์นี้ รุ่นลงกล่องนะครับนี่ ดูน้องๆผมทำงานนิดนึงนะ ของเรานี่ผมพูดเลยนะครับว่าใครก็ได้นะผมให้พาดูเชือกนิดนึงนะ แม้กระทั่งกล่องเราก็พรีเมียมแล้วนะครับเพื่อพัสดุที่ดีอย่างแข็งแรงนะครับสายรัดของเรานะครับ ก็เป็น สายรัดแบบลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับนี่แบบนี้นะ ชัดเจนไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ดูกันนิดนึงนะครับ นี่บรรยากาศการแพ็คนะครับมีแม้กระทั่งมังคุดนะครับมีหลายอย่างมาก มีหลายอย่างมากนะครับ แบบนี้ ให้ดูเชือกดูเชือกดูเชือกนะอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนี่ สมบูรณ์นะครับมีแม้กระทั่งตีแบรนด์โลโก้ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์นะครับเห็นไหม ทุกอย่างเป็นของที่ตรีแบรนด์ออกไปนะครับนี่ กล่องเราเป็นกล่องที่แข็งแรงมากแข็งแรงมาก ทีมงานกำลังแพ็คกล่องอย่างดีนะครับตอนนี้เรามีเครื่องจักร2คันละนะครับ แล้วก็มี การใส่ของเรานะครับก็จะมีแกนกลางนะครับ นี่นะนี่แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมีการใส่แกนกลางให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแกนกล่องเนี่ยเดี๋ยวช่วงนี้จะเป็นแกนกลางที่เราสั่งผลิตโดยเฉพาะนะครับ คุณอภรบอกว่าสั่ง4 ปลาย4ต้น อ๋อสั่งใหม่ได้เลยสั่งใหม่ได้เลยครับ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้มีโปรโมชั่นนะ นี่นะครับโปรโมชั่น นี่ครับเดี๋ยวเราก็มีแกนกลางใส่ให้แบบนี้ผมใส่ให้ตัวอย่างนะเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะแข็งแรงมากเวลาคุณสั่งไปกับเรานะครับกล่องเนี่ยผมพูดได้เลยว่าสเปคกล่องเนี่ยนะแข็งกว่านี้ก็ต้องไปทำลังไม้แล้วนะครับแข็งกว่านี้ก็ต้องไปทำลังไม้แล้ว แล้วแถมเนี่ย มีแกนกลางให้แบบนี้ด้วยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแข็งแรง คือวัสดุการจัดส่งเรานะครับผมพูดได้เลยว่าเราจัดเต็มที่นะ เนี่ยจัดเต็มที่เวลาของเวลามันทับเทิบอะไรที่เวลาพัสดุ ขนส่งเขาทำเนี่ยเราโปรเทคเต็มที่เอาให้ดีที่สุดที่ทำได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมีทีมงานของเรานี่อันนี้ก็มีกอย่านะครับ ทีมงานของเราแล้วก็จีนใช่ไหม ทีมงานผม หน้าตาดีทุกคนนะนี่ <laughs> อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวดูทีม แพ็คกล่องทีมแพ็คกล่องนะกล่องก็ยังดีเห็นไหม เนี่ยเราก็มีการที่อยู่เนี่ยสายเสยทุกอย่างเราเป็นของ พรีเมียมหมดนะครับสายเสยเราพรีเมียมหมดตีแบรนด์ของเราทุกอย่างนะครับ ตีแบรนด์ของเราทุกอย่างต่อเป็นเครื่องจักรต่อไปเนี่ยเดี๋ยวอนาคตมันจะเป็น automatic กว่านี้นะครับจะเป็นที่เดียว ที่ลงทุนเพื่อการจัดส่งให้กับเพื่อนสมาชิกได้สมบูรณ์แบบนะครับ ต้นพันธุ์เท่าไหร่เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ หรือสอบถามทางไลน์นะผมให้ดูกระดาษครั้งหนึ่งผมปริ้นมานะครับโปรโมชั่นเราตอนนี้นะ มีหลายราคา คุณ add มาที่ไลน์นี้นะครับ add กิ่งพันธุ์ durian หรือภาษาไทยก็ราชาพันธุ์ทุเรียนนะครับนี่คิงพันธุ์ทุเรียนนะครับ ขยายบราโปรโมชั่นนะครับซื้อ4ต้นแถม1ต้นแถมผมมีหลายสายพันธุ์ด้วยนะคุณสั่งซื้อได้เลยต้นแถมผมมีหลายสายพันธุ์ นะครับผมประกาศโปรโมชั่นไปแล้วนะครับแบบนี้ในว่าเว็บไซต์ของเรา ก็นี่เหมือนกันเลยกิ่งพันธุ์ทุเรียนแล้วคุณก็เติม .com เข้าไปแล้วคุณก็เติม .com เข้าไปนะครับ คุณจะได้บรรยากาศแบบนี้ถ้าคุณดูคลิปไลฟ์นี้ไม่ชัดเดี๋ยวผมจะไปใน YouTube Channel นะครับ ผมขออนุญาตกดวางเพื่อนสมาชิกที่โทรเข้ามานะเพราะว่าผมไลฟ์อยู่นะครับต้องขออภัยคนที่โทรมาจริงๆนะ นี่ ทำดีที่สุด ขออนุญาตกดวางนะครับขออนุญาตกดวาง กล่องของเรานะครับผมโปรเทคได้เลยนะครับว่าสามารถรับน้ำหนักนะครับได้สูงมากนะครับ ได้สูงมาก เดี๋ยวนะผมมีตัวอย่างกล่องไหมให้ทุกท่านดูนะครับ นี่นะกล่องของเรา ผมเขียนขั้นแบบ minimum ไว้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับนี่ ค่า minimum ไว้แล้ว ได้ถึง70กิโล ได้ถึง70กิโลนะครับแต่จริงๆมาสูงกว่านี้แหละผม100กิโลก็นี่ครับคือเราใส่ไว้เลยเพราะกำหนดว่าห้ามซ้อนเกิน70คุณคิดดูกล่องที่น้ำหนักจริงๆอ่ะมันได้ถึง80กิโล90กิโล100เลยนะ เราเขียนไว้ที่70อ่ะเพราะว่าเดี๋ยวคนที่เขาจะได้ระวังให้เรานะครับเนี่ยผมก็จะมีสัญลักษณ์วางหักกลางผมบอกว่าคุณจะสังเกตผมมีภาษาเขมรด้วย มีภาษาเขมรด้วยไม่ใช่อะไรนะครับไม่ใช่เราไม่ได้ส่งต่างประเทศนะ แต่เราเผื่อว่าเพื่อนเผื่อขนส่งอ่ะใช้บริการต่างชาติไง เป็นทีมงานส่วนกลางเขาอ่ะเราก็จะได้มี ให้เขาอ่านได้รู้เรื่องเขาจะอ่านรู้เรื่องนะครับผมดูสัญญาณอินเทอร์เน็ตนิดนึงนะ เขาจะได้อ่านรู้เรื่องเนี่ยทุกอย่างเราทำเนี่ยผมบอกว่าผมจ้างทีมงานแปลมาเลยนะ สังเกตว่าผมมีภาษาเขมรด้วยไม่ได้ส่งต่างประเทศนะครับ ภาษากัมพูชานะครับภาษาเขมรนะครับภาษากัมพูชาอย่างนี้นะ เนี่ยเพื่อให้เขาอ่านได้นะครับ นี่นะครับ เรามีการทำอย่างดีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนี่ยดีทุกอย่างมากกล่องนี้ของเราเนี่ยผมพูดได้เลยว่า ลงทุนสุดๆอ่ะกล่องหนึ่งระดับแกนกลางด้วยเนี่ย100 กว่าบาท หลักร้อยนะครับกล่องเนี่ยปริ้นสีทุกอย่างคุณสามารถเอาไปเรียกว่าเป็นของฝากใครๆก็ได้นะครับกล่องของเราหรือคุณเอาไปใช้ผมเคยเห็นเพื่อนสมาชิกส่งกลับตีกลับมาส่งของมาให้แถวทางจันทร์แล้วเราเห็นพอดีส่งเอากล่องเรา เอากล่องนี้นะครับไปส่งของ รียูสได้นะกล่องมันแข็งมากนะครับแข็งมากแข็งกว่านี้ก็ต้องบอกร้านให้ทำเอาเป็นลังไม้แล้วนะครับ วันนี้เราส่งไปให้กับเพื่อนสมาชิกต้องมาวานก็ส่งนะครับหลายรอบถ้าเพื่อนสมาชิกติดตามดูนะ มีแพ็ค อย่างนี้ถ้าใครสนใจนะครับ โปรโมชั่นเรามี ผมใส่แคปชั่นไว้นะครับคุณสามารถ add ไลน์ได้อย่างนี้ เราแพ็คอย่างดี ที่เดียวนะครับที่แพ็คอย่างดีหมายความว่าเรา วัสดุการใช้งานของเราเนี่ยทำดีทุกอย่างนะครับดีทุกอย่างเห็นไหม เราทำอย่างดีนะครับเราทำอย่างดีทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างพรีเมียมหมด ทุกอย่างพรีเมียมหมดนะครับ เอาให้ดี ถ้าทำไม่ดีเราไม่ทำนะครับต้องเอาให้ดีแล้วคุณเอาไปนะครับแม้กระทั่งสายรัดกล่อง เราหมดกล่องเราสั่งมารุ่นใหม่เยอะมากนะครับรุ่นใหม่เยอะมากสั่งมากัน กล่องเรียกว่ากล่องเดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดนะครับสั่งทำเยอะมากเราส่งเพื่อนสมาชิกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเกินหลักร้อยกล่อง100 กล่องนะครับ ทะลุ100 กล่องดีกว่าอาทิตย์หนึ่งนะครับเราส่งเพื่อนสมาชิกทั่วประเทศทะลุ100 กล่องนะครับ คุณสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันจะดีกว่านี้เราจะมีเครื่องจักรเพิ่มเติมด้วยนะครับในการจัดส่งพันธุ์ทุเรียน เครื่องแพ็คเดี๋ยวจะมีเครื่องแพ็คกล่องด้วยนะครับเครื่องซีลกล่องแพ็คกล่องด้วย แล้วก็มีเครื่องแพ็คต้นด้วยนะครับ ถ้าท่านใดดูสัญญาณแล้วมันขาดหายเดี๋ยวผมจะบันทึกคลิปนี้ไลฟ์นี้เป็น YouTube Channel นะครับ บันทึกไว้ใน YouTube Channel นะครับก็จะได้เห็นกันชัดเจนเดี๋ยวช่วงนี้เราแพ็คแล้วก็จัดส่งวันนี้ทั้งหมดนะครับ แบบนี้ครับ อันนี้จะจัดส่งวันนี้ทั้งหมดนะครับใครที่สนใจกอย่ามาให้พี่หน่อยแล้วโปรโมชั่นเดินถือพี่หน่อย เดินถือพี่หน่อยสองมือ แบบนี้ ชัดๆนะครับผมจะกล้องนิ่งๆสั่งซื้อพันธุ์ทุเรียนพร้อมปลูกนะครับ ถึงสิ้นเดือนนี้ผมบอกเลยว่าคุณจะได้คู่มือการปลูกแล้วมีปุ๋ยทดลองใช้ด้วยนะครับ ซื้อ4ต้นแถม1ต้นต้นแถมผมมีหลายสายพันธุ์นะต้นแถมผมมีหลายสายพันธุ์คุณสามารถ add ไลน์ได้นะครับ ที่ไลน์นี้นะ add กิ่งพันธุ์ทุเรียน add กิ่งพันธุ์ทุเรียนราคาเท่าไหร่คุณไปดูหน้าเว็บไซต์เราหรือ add ไลน์ เพราะแต่ละสายพันธุ์ราคาไม่เท่ากันผมขออนุญาตกดวางทุกท่านที่โทรเข้ามานะครับผมไลฟ์อยู่แบบนี้ add ไลน์นี้ครับ add ไลน์นี้ add ไลน์นี้ นะครับ add ไลน์นี้แล้วคุณจะได้สินค้าแบบนี้ โอเค โปรโมชั่น4แถม1นะครับซื้อเพียง4ต้นคุณได้แถมต้นหนึ่งอะนะ ต้นแถมผมมีหลายสายพันธุ์ด้วยนะครับ ต้นแถมผมมีหลายสายพันธุ์ด้วยนะไม่ได้แถมพันธุ์เดียวเลยนะ การแพ็คเดี๋ยวมีรถ ผู้ให้บริการเรามารับถึงที่นี่นะครับ แบบนี้ทำอย่างเป็นมืออาชีพทำอย่างเป็นมืออาชีพนะครับทุกอย่างเราตีพรีเมียมให้กับเพื่อนสมาชิก กล่องผลิตให้ดีที่สุดเพื่อเพื่อนสมาชิกได้ไปรับสินค้าได้ที่ได้รู้สึกว่าปลอดภัยและแข็งแรงที่สุดนะครับ และเราแน่นอนนะครับเราการันตีสายพันธุ์แท้ 100% แน่นอนนะครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเราอยู่ที่นี่นะครับไม่หนีไปไหนของแท้แน่นอนครับเราทำพันธุ์ทุเรียนมา40ปีแล้วนะครับ เราทำพันธุ์ทุเรียนมา40ปีแล้วนะครับ มีผู้ไว้วางใจทั่วประเทศทางจันทบุรีก็ปลูกกันเยอะมากนะครับ เราเข้ามาที่โลกออนไลน์ครั้งนี้ก็ใช้คำว่ามา4ปีแล้วนะเราทำออนไลน์มา4ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณสามารถดูในเพจเราได้นะครับเรามีผู้ติดตามอยู่ครึ่งแสนผู้ไลค์เพจเราครึ่งแสนนะครับผู้ติดตามเราอีกเกือบแสนนะผู้ follow 80,000 กว่านะครับเพราะฉะนั้นของจริงแน่นอนของจริงแน่นอนแล้วผมไลฟ์สดให้ทุกท่านดูแบบนี้เลย เดี๋ยวจะมีผู้ให้บริการของเรามารับไปนะชัดเจนเรามีจะส่งอยู่หลายแบบนะครับอย่างรุ่นลงกล่องเพื่อสมาชิกก็ซื้อได้ เราส่งลงกงไปรษณีย์ก็มีนะครับส่งทุกรอบวันจันทร์นะแล้วก็มี รถเช่าแต่รถเช่าตอนนี้บอกคิวแน่นแล้วก็มาซื้อที่หน้าสวนนะครับ สิ่งที่เราไม่มีให้คุณส่งให้คุณคือทางเครื่องบิน ทางเรือและรถไฟนะครับเพราะรถไฟทางจันทร์ไม่มีทางจันทบุรีไม่มีรถไฟนะครับ ก็แบบนี้สวยงามสมบูรณ์แก่งกล่องแข็งแรงเราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี จังหวัดจันทบุรีนะครับตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวนะครับที่นี่คือสาขาสำนักงานใหญ่นะครับเรามี2สาขาเรามี2สาขาอีกสาขาหนึ่งห่างจากสาขาใหญ่ประมาณ9กิโลเท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจคุณ add ไลน์คุยแอดมินผมรอรับเรื่องอยู่นะ ตอนนี้ผมมีทีมงานแพ็คอยู่มีชั่งกิโลของเราสังเกตว่า ตรงนี้ผมนะครับ กิโลของเราชัดเจนนะครับกิโลของเราชัดเจนผมเป็นตาชั่งดิจิตอลนะ ตาชั่งของเราเป็นตาชั่งดิจิตอลเพราะฉะนั้นน้ำหนักเป๊ะแต่สิ่งที่คุณได้คือคุณได้ราคาเหมาจ่ายคุณได้ราคาเหมาจ่ายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางกล่องเนี่ยจะใช้คำว่ามันหนักมากแต่เราก็เหมาจ่ายไง ค่าส่งเนี่ยเพียง300บาทต่อ4ต้นเท่านั้นเองนะคุณคิดว่าเราถูกที่สุดในตลาดตอนนี้เลยนะค่าส่งนะครับ เราถูกที่สุดในตลาดตอนนี้คุณสั่งต้นไม้เนี่ย ค่าส่งเพียง300บาทต่อ4ต้นเท่านั้นเองผมพูดได้เลยว่าค่าส่ง ถูกที่สุดในท้องตลาดตอนนี้ และคุณได้ packaging แบบนี้ คุณได้ packaging แบบนี้คุณได้กล่องที่แข็งแรงขนาดนี้คุณมั่นใจได้เลยคุณมั่นใจได้เลยและสายรัดของเราตีแบรนด์ทุกอย่างเราใช้เครื่องจักรรัด นะครับมันจะแข็งแรงมากและสายพันธุ์เป็นสายพันธุ์แท้ 100% นะครับ แบบนี้นะครับเนี่ยกระบวนการทำงานมันก็เข็นไปอย่างนี้นะครับสมบูรณ์ ใครที่สนใจอีกครั้งหนึ่งคุณ add ไลน์เรามานะครับคุณ add ไลน์เรามา นี่คือพันธุ์ทุเรียน ต้องบอกว่าเราสอดส่งลงกล่องเนี่ย ตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ประมาณ2 ปีแล้วนะ ปีนี้เข้าปีที่3แล้วนะครับเราจะส่งแบบลงกล่องปีนี้เข้าปีที่3แล้วแล้วทุกๆ ครั้งทุกๆ ปีในทุกๆวันเราพัฒนาเรื่องการจัดส่ง ให้ดียอดเยี่ยมตลอดนะครับตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้มันดีขึ้นแล้วมันก็จะดีขึ้นกว่านี้ทุกๆ ครั้งนะครับ ต่อไปถ้าเราก็จะมีสายพันธุ์ทุเรียนจริงๆเรามีทุเรียนหลายสายพันธุ์เป็น100สายพันธุ์นะคุณอยากได้สายพันธุ์ไหนก็ลองสอบถามมาได้ แล้วมากมายนะครับแล้วก็มีสะสมสายพันธุ์อีกเยอะแยะมากมายแล้วก็เดี๋ยวมีเงาะมีลองกองมีมังคุดก็สั่งซื้อได้นะครับพันธุ์แปลกๆแล้วตอนนี้ผมมีหลายๆสายพันธุ์นะครับ อีกครั้งนี้ผมไลฟ์ทุกท่านดูกับบรรยากาศการทำงานนะครับ ไลฟ์ทุกท่านดูกับบรรยากาศการทำงานแบบนี้ เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ ที่นี่ ที่เดียวในประเทศไทยที่ ทำของพรีเมียมให้กับคุณ คุณส่งให้ใครก็ได้ในประเทศนี้คุณสั่งซื้อให้ใครก็ได้ ผม พูดได้เลยว่าคุณสั่งต้นไม้คุณไม่อายใครเพราะนี่คือของพรีเมียม ฝากผู้ใหญ่ ฝากใครก็ได้ แล้วมันคุณจะได้แบบนี้ไปให้กับเขานะครับหรือคุณจะปลูกเองก็ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ดู ไลน์นี้เราลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ อยู่แก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี สวัสดีครับทุกท่าน